นี่ครับมาส่งน้ำตุบป้าเหมียวนะครับ วันที่หกนะครับ หกพฤศจิกายนนะครับ นี่ครับหนองสะโดนะครับหนองสะโด นี่ครับ เลยมาแล้วครับหนองสะโด อันนี้ไปซอยห้วยปางแดง โค้งหน่อยครับแถวนี้ บอกไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่บ้านครับ <laughs> ล็อกบ้านไว้นะ เสียบไฟไม่ได้นะครับผมก็คีบแบตเอา ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ครับ สงสัยอยู่ห้วยกลาง หลายที่เกิน นี่ครับห้วยปางแดง เข้าไปประมาณ เจ็ดสิบเมตรครับ ผมก็รีบมาส่งเลยนะครับ เดี๋ยวรีบไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวนะครับตะกี้มีคนมาแล้วครับ อ้าวรถใครครับออกไปเนี่ย ตำรวจหรือเปล่า สายสืบหรือเปล่าครับ ใช่สายสืบหรือเปล่า อ๋อ รถผัวมี มาดูดมาดูดข้าวหรือเปล่าไม่รู้นะ มาดูดข้าวหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย ดูดข้าวหรือเปล่า มายัง มายัง ดูดข้าวดิ เอามาดูหัวดูดข้าวนะ เอ้าใช่ว่าบ่มีคนอยู่ เอ้า เฮ้ยก็เลยบ่ได้เอาไดโวนั้นมามั้ยเนี่ย บ่บ่ได้เอามาเนาะ ขีบเบ็ดเอา นี่นะครับ แกบอกทีแรกแกบอกไม่อยู่บ้านนะครับ ผมก็เลยไม่เอาไม่ได้เอาไดโวที่ เสียบไฟมานะครับ ก็เลยเอาที่คีบมานะครับนี่โอ้ ที่ไหนได้อยู่ครับ สงสัยเพิ่งมา หรือว่ายังไม่ไปไม่รู้นะครับ นี่ครับสร้างใหม่ครับ จากสีน้ำเงินเป็นสีส้มแล้วนะครับ สงสัยเปลี่ยนเดือนละสีมั้งครับ <laughs> ตรงนี้ไม่ใช่ที่เข้าแล้วครับ เนี่ย เอา อันนี้ปิดตายหรือเปล่า <laughs> เอาเมียว ปิดตายแล้วตีนะ บ่ค้างเนี่ยปิดตายหรือเปล่า <laughs> ก่ออิฐขึ้นเนี่ย ปิดตายแล้วครับ โอ้ โอ้หมดหลายบาทอยู่นะครับนี่ เพราะสังกะสีหมดเยอะอยู่นะครับ นี่ครับมลีโอ้สุดยอด บรรยากาศดีนะครับเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับเย็นแล้ว เข้าเดือนพฤศจิกเนี่ยเย็นกำลังดีนะครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับส่งเกือบทุกวันนะครับตอนนี้ครับ มีรถแค่สองคันเองนะครับ ผมกับอาวนะครับ อาวก็ไม่ค่อยอยู่นะครับเดี๋ยวก็ไปประชุมประชุม อบตอบต งานศพงานบุญโอ้ไปหมดจริงๆครับอบตเนี่ย ที่แรกผมเห็นแต่เพลงนะครับ คราวนี้เห็นของแท้ ไปทุกงานเลยนะครับ ตั้งแต่งานไอ้ แม่ดองเสียนะครับ งานกฐินวัดก็ไปนะครับ งานศพคนที่บ้านนี่ครับ คนในหมู่บ้านครับ โอ้ไปทุกงานครับ อ้าวข้าวอ๋อเกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวแล้วครับแถวนี้ นี่ครับ โอ้ บรรยากาศดีนะครับ กระท่อมนี่ก็หมด <laughs> หมดเยอะอยู่นะครับ ทีแรกมันจะพังแล้วครับ ไม้หัก สร้างใหม่ โอ้ แสนหนึ่งครับ ทั้งอิฐ ทั้ง โอ้ ทั้งไม้ ทั้งเสา ทั้ง โอ้ เปลี่ยนหมดเลยครับ ก่อนเป็นหญ้าคานะครับ ถนนเส้นนี้ยังไม่ได้สร้างนะครับ งบมาไม่ถึงนะครับ แต่ไฟเข้าก่อน บางที่ก็ ถนน ทำถนนก่อน ไฟเข้าทีหลัง ผมมีคลิปนี่ลงไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ ถ่ายวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวก็เต็ม เดี๋ยวก็เต็ม ใจผมก็ไม่อยากลบออกนะครับ ต้นฉบับอะ แต่มันก็ต้องลบนะครับ นี่ครับ ทำเล เอานั่นโคกนะครับ โคกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เสิร์ฟไม่พอส่งอีกนะครับ บรรยากาศดีครับ ห้วยปางแดง ตรงนั้นก็สวนมะม่วงหิมพานต์ครับ เนี่ยครับ ข้างหน้านะครับ ของใครไม่รู้ครับ ไม่รู้ความจำจะเต็มตอนไหนนะครับ เช้านี้ที่ห้วยปางแดง โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ความจำเต็ม